คลิกหนึ่งสองห้า รุ่นรุ่นแรกนะครับ สตาร์ทยากหน่อยเรบอลต่ำแล้วก็เร่ง ขึ้นช้า สะดุด เสียงดังนะเครื่อง เดี๋ยวก็มาดูกันว่าเป็นอะไร สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนช่างซ่อมมอไซค์ทุกคนนะครับเรามาเจอกันอีกครั้งนะครับวันนี้มีเคสของคลิก หนึ่งสองห้า ไอ ซึ่งมีอาการสตาร์ทติดยากเร่งไม่ได้เร่งไม่ค่อยไปนะครับจะไปก็ไปช้าๆเรื่อยๆนะครับเร่งไม่ตอบสนอง นะครับแล้วก็มีอาการสะดุดดับ อาใส่ปัญหาครับตอนนี้เจอแล้วก็คือแรงดันปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลปาสคาลหรือว่า หนึ่งจุดสอง บาร์ โดยประมาณนะครับเวลาเปิดสวิตช์กุญแจจะค้างอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง บาร์ซึ่งแน่นอนว่าปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับเสีย วิธีการนะครับแก้ไขปัญหา หนึ่ง เปลี่ยนปั๊มตั้งลูกครับตั้งรูปแบบนี้เลยของแท้ก็อยู่ประมาณ พันกลางๆถึง สองพัน กว่าขึ้นอยู่กับรุ่นนะครับสำหรับ Honda และวิธีที่สองครับเปลี่ยนมอเตอร์และกรอง ย้ำว่ามอเตอร์กับกรองนะครับสองอย่างนะอย่าเปลี่ยนอย่าง อย่าเปลี่ยนเฉพาะมอเตอร์อย่างเดียวนะครับ เพราะปัญหาจริงๆก็คือกรองมันจะเริ่มตันแล้วแหละแล้วก็มอเตอร์จะเสียนะครับชาร์จน้ำมันที่สกปรกมากจนเกินไปนะครับแต่ทำให้ปั๊ม มาเสียหายแล้วก็แรงดันไม่พอ อ่าวิธีการครับ อันนี้เวอร์ชันสี่จะเป็นตัวกรองจะเป็นตัวล็อกนะครับหมุนบิดนะครับเป็นล็อกบิดแต่ถ้าเวอร์ชันสามจะเป็นกิฟนะครับ อ่ะรุ่นนี้ครับกรองสามารถต่อเปลี่ยนได้ครับมีอะไรเปลี่ยนของศูนย์นะครับต่อกรองมาครับจะมี O-ring ตัวเล็กอยู่ครับ ทีนี้ดูเรื่องของสายนะครับมีอยู่สี่เส้น ขั้วที่สี่ครับสีแดงที่สี่ก็คือขั้วบวกของลูกลอยวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ขั้วที่สามสีดำขั้วลบ ลูกลอยวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ขั้วที่สองสีแดงขั้วบวก มอเตอร์ปั๊ม ขั้วที่หนึ่งสีดำ ขั้วลบของมอเตอร์ปั๊ม นะครับตรงนี้จดหรือทำเครื่องหมายไว้ก็ได้นะครับเพื่อป้องกันการลืมการใส่สลับปิดกันนะครับมีสี่ขั้ว ดึงปลั๊กออกมาครับทั้งสี่ขั้วเลยครับ ใช้ความระมัดระวังกันสายกัดในด้วยนะครับ อ่ะทีนี้ครับเขี่ยตัวล็อกครับมีอยู่กันสี่จุดครับเขี่ยให้หลุดจากตัวล็อกครับ ใช้ไขควงบะแบนๆหรือเหล็กแหลมๆแบนๆหน่อยนะครับเขี่ย แล้วก็อันออกนิดนึงทั้งสี่ล็อกครับพอหมดทั้งสี่ล็อกครับดึงออกมาครับ ลูกลอยออกมาแล้วเราก็ดึงมอเตอร์ปั๊มออกมา มอเตอร์ปั๊มข้างบนนะครับจะมีสายติดมาด้วยนะครับ สายที่เราเกี่ยวไว้เมื่อกี้ ทีนี้จะมี O-ring ครับ ตัวใหญ่ข้างบนนะครับมี O-ring ตัวใหญ่ แยกไว้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูที่มอเตอร์ครับจะมีขั้วบวกและขั้วลบเขียนไว้ชัดเจนนะครับขั้วบวกครับข้างขวาสีแดงเห็นไหมครับขั้วลบข้างซ้ายสีดำแล้วก็มีปลั๊ก หางปลาที่เป็นเก้าสิบองศานะครับ ถอดมอเตอร์เดิมออกครับ ใช้มอเตอร์ตัวใหม่ใส่เข้าไป มอเตอร์นะครับสำหรับที่ใช้ผมใช้ตอนนี้ก็คือเป็น Antec นะครับมอเตอร์ของ Antec ก็คือจะมีแบบโมเดลให้สำหรับโมเดล A B C D E F คือแล้วแต่รุ่นนะครับต้องไปดูในแคตตาล็อกว่าของเรารุ่นนี้ใช้มอเตอร์แบบไหนเพราะมอเตอร์ขนาดและรูปร่างจะไม่เหมือนกันแต่ละรุ่นแต่ละเวอร์ชันนะครับ เอามาดูก็ดูดูครับหนึ่งความสูงของตัวมอเตอร์ครับความสูงขนาดความโต ขนาดท่อน้ำมันดูดและท่อน้ำมันส่ง นะครับ ดูตำแหน่งปลั๊กครับ ตรงกันไหมเหมือนกันไหมนะครับรูปร่างหน้าตากันและขนาดต้องเหมือนกันเท่ากันนะครับโอเคตรงรุ่นครับ เป็นของ Antec นะครับสังเกตจะมีเลเซอร์ นะครับยี่ห้อชัดเจนอันนี้ที่ผมใช้นะครับ อ่ะกรองครับ ดูกรองจะเป็นตัวล็อกเหมือนกันบางทีรูปร่างอาจจะไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าให้ตำแหน่งใกล้เคียงกันนะครับแต่ละรุ่นหน้าตาของกรองอาจจะไม่เหมือนกัน เป่าทำความสะอาดนิดนึงครับ บริเวณท่อน้ำมันต่างๆเผื่อมีเศษสกปรกหลงเหลือติดอยู่นะครับ หลังจากนั้นครับ ประกอบมอเตอร์ครับของใหม่เข้าไป ครับมอเตอร์ของใหม่ สายครับ กับ O-ring อ่ะใส่ O-ring ตัวใหญ่ข้างบนครับเมื่อกี้ที่บอก O-ring ตัวใหญ่ ครับอยู่ตำแหน่งมันจะตรงที่ดูเห็นไหมครับมันจะมีรูแล้วก็มี regulate ที่เป็นสีขาวคือ regulator regulator หรือว่า regulate นะครับ ทีนี้ใส่สายครับที่เป็นข้องอเก้าสิบองศาครับสีแดงก็บวก สีดำก็ลบ ฝั่งที่เป็นข้องอเก้าสิบองศานะครับ อาใส่ไปเรียบร้อยนะครับ ลบ สีดำบวกสีแดง ทีนี้จับปลายสายครับให้เข้ากับร่องที่ ตัวเรือนนะครับสังเกตเรื่องของรูนะครับตำแหน่งรู แล้วก็มีร่องอยู่ จับปลายสายใส่เข้าไปในร่องครับ ครับหลังจากนั้นก็ดูที่ท่อส่งนะครับมีรูที่ท่อส่งที่ตัวเรือนนะครับสายส่งกดให้ลงนะครับ มันจะพอดีอยู่แล้ว ทีนี้ครับใส่ครอบท้ายนะครับที่เป็นลูกลอย นะครับตำแหน่งรูท่อดูดนะครับ ตรงกันเห็นไหมครับ ดูตำแหน่งท่อดูดแล้วก็ใส่ บล็อกเดียวเข้านะครับหลังจากนั้น นะครับโอริงตัวเล็กครับ ใส่ที่ท่อดูด แล้วกรอง จะเป็นล็อกบิดนะครับตำแหน่งบิดปุ๊บมันกรองจะอยู่ตำแหน่ง เดียวกันกับลูกลอยนะครับมันไม่เป็นการเกะกะ เป็นแหน่งตำแหน่งใกล้เคียงกันนะครับ ทีนี้สายครับ เริ่มจากสายลูกลอยก่อน ขั้วบวกลูกลอยครับสีแดงครับกับ ขั้วที่สี่ครับ ขั้วลบลูกลอยครับสายสีดำครับกับขั้วที่สาม ขั้วบวก มอเตอร์ปั๊มครับ สายที่สอง สายที่สองขั้วบวกมอเตอร์ปั๊มครับสายที่หนึ่งครับขั้วลบมอเตอร์ปั๊ม จะสลับกันอย่างนี้ครับ ทุกรุ่นจะมาเหมือนกันสำหรับ Honda นะครับ อาทีนี้เวลาเราเปลี่ยนนะครับโอริงที่ปั๊มข้างบนถ้าโดนน้ำมันพองยืดให้เปลี่ยนนะครับ นะให้เปลี่ยนใหม่ อาศัยโอริงเข้าไปครับให้พอดีนะครับป้องกัน นะครับ ป้องกันนิดนึงอย่าให้โดนน้ำมันนะครับถ้ามันเยอะไปเวลาตอนถอดปั๊มเราก็ดูดน้ำมันออกก่อน ให้เหลือไม่มากเกินไปนะครับ ใส่ตางลูกลอยเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็กระตังกรองเข้าไป บิดหมุนหน้าตำแหน่งนะครับใส่เสร็จแล้วครับใส่ตัวล็อกข้างบนครับ เป็นเหล็กตัวล็อก ใส่น็อตเบอร์สิบ นะครับสำหรับเวอร์ชันสี่ส่วนเวอร์ชันสามจะเป็น ล็อกเสียบ นะครับแต่ละรุ่นจะเวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันจะไม่เหมือนกันนะครับ ขันน็อตตะแยงครับ ตะแยงมุมไล่ขันนะครับอย่าขันทีละฝั่งเพราะจะทำให้ปั๊มเอียงเมื่อเอียงปุ๊บโอริงข้างในก็จะ เด้งออกมาตะตะยอยตะยอยขันนะครับตะแยงเป็นลูกกากบาทนะครับ เข้าจนตึงมือ เอาพอตึงมือนะครับ ตรงนี้ระวังถ้าใส่ไม่ดีนะครับ โอริงก็จะ ออกมาแล้วก็จะทำให้น้ำมันรั่วได้เวลาใส่น้ำมันเต็มถังตรงนี้ใช้ความระมัดระวังในประกอบในการประกอบนิดนึง นะครับ ขันไล่ครับเจมปอตึงมือทุกตัว ใส่ปลั๊กครับ มอเตอร์ปั๊มแล้วเราสตาร์ทดูครับ
เราดูปัญหามีไหม
ปั๊มทะลุเกเลย อ่า ทะลุขนาดนี้เลยนะครับ แรงดันสูงมาก สูงขนาดนี้ จะบอกว่า regulate ในตัวถังนะครับตัวปั๊มนะ นี่ขนาดปั๊มปั๊มอ่าตัวเรือนปั๊มเดิมนะครับ สามร้อยห้าสิบทะลุเกินสามร้อยห้าสิบกิโลปากันเลย โอเคจบปัญหาเคสนี้ครับ ง่ายๆครับ แรงกว่าปั๊มเดิมแน่นอน นะครับในราคาที่ประหยัด นะครับกับ มอเตอร์ปั๊ม ของ แอนเทค นะครับ ก็สองชิ้นนี้จบครับ เจอกันสำหรับคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ปัญหาง่ายๆแค่นี้นะครับรถหัวฉีดไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ รถหัวฉีดไม่ยากถ้าเรารู้และเข้าใจเจอกันสำหรับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ